อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไฮทงหน้า ตามภาษาของคนเฒ่าไปซะแล้วนะครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปใส่กับคอยเขามาชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิเขามาชมพี่น้องบ่ต้องถอดรองเท้าครับ เขามาเลยแล้วก็ซอยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนำในเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมแล้วก็ตามผมไปครับพี่น้อง เดี๋ยวพาผมไป มาครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิงหมูดำพระราชทานนะครับพี่น้อง มาตามผมมา ไปนอเจ้าของเพิ่นเนาะ
โอ้ไปทางไหนล่ะครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา
มา
เบิงหมูนะเดี๋ยวแนะนำโตคนจะเข้า แนะนำโตนะครับว่าซื้อหยัง
ครับสวัสดีครับผมนายครับ มื้อนี้เพิ่นสิพา มาเบิ่งหมูมื้อนี้หมูดำพระราชทาน
พิกัดอยู่นี่
พี่คัดอยู่โนนตะหนัวครับ
นนตะหนวก
ครับ
หน้าหนองไผ่เนาะ
ตำบลนาหนองไผ่
ครับ ครับ
เบิงหมูดำพระราชทาน
หมูดำ
มีหลายบ่ครับนี่
กะ7-8แม่ครับ
โอ้
หอกแหลกปาดซิโทท่าน
นี่ครับอันนี้แม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์อยากแคะอยู่จังหน่อยเพราะท่านมีแกบลงตัวนี้
เขาชอบนอนแบบนี้แม่นบ่
กำลังแกบอยู่ แม่ครับมันเย็นครับ
อ๋อ
อันนี้ก็พังมาท่านใดสอบเลย อันนี้ก็สิแม่พันธุ์กันเนาะ
มันหายบ่นี่
บ่ให้นี่แม่พันธุ์
เลี้ยงมาจักปีละจ้ะนี่
แม่นี่2 ปีแล้วครับอันนี้ก็แม่อันนี้
อ๋อ
โอ้
ก็ม่านยุ่น
โอ้บ่แม่น200-300โลพุ่นละวะ
เป็นหยังที่ต้องเห็ดกอสองอะไรครับกอเดียวนี่หนักนี่ต่อไปที่ข้างหน้านี่
นี่
อ๋อ
คอก
มันน้ำหนักมันหลายเวลามันถูสิแล้วมันพัง
พังคอกเลยนะ
นี่อันนี้ก็ผูแม่เห็นบอกมันหล่มไม่ได้นี่ไม่ได้กอไม้
อืม
ข้างบนเห็นบอกกอไม้หมด
อันนี้เป็นพอพันธุ์
อันนี้พอพันธุ์ตัวนี้อยากจอยในอยู่แต่มันเป็นหยัง
อ๋อตัวผู้เขาสิน้อยกว่าตัวแม่เนาะ
แม่มันก็ใหญ่เรื่องสันโตสมบูรณ์
เด้
พออยากเล่นจะหน่อยนี่
โอ้ของนี่หลายโต
อันนี้ตัวผูตัวหนึ่ง
อู้
ตัวผูน่ะสิตัวนอน
โอ้ก็มักนอนจีต้มอยู่สินะ
นี่นะตัวผูตัวนี้ มันหอนมันเล่นน้ำนี่มันเล่นน้ำ ปิดก็บ่ได้ครับปิดคันอันนี้มันเป็นน้ำดูดเนาะมันต้องเปิดตลอดปิดบ่ได้ได้ปิดกัด
อ๋อ
มันกัดหัวนั่นขาดนั่น
เขาชอบความชุ่มชื้น
แม่น
ชุ่มแฉะ
อันนี้ก็มา
แม่ม่าน
ตัวนี้ท้องอยู่จ้ะ
อันนี้ก็
มันท้องนี่ปีต่อปีบ่ฮู้ว่าจังได
ปีหนึ่งมันก็ได้ประมาณ2 รุ่นครับ
โอ้ปีหนึ่งสองรุ่น
แม่นปีหนึ่งก็ได้2 รุ่น
ว้าวดูหน้าเขาสิ
อันนี้ได้ลูก10 โตนี่บ่มีตายเพราะโต
อ๋ออันนี้เป็นแม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อน
โอ้คู่แลนไว้แต่ตัวน้อย เรียกง่ายปะครับเนี่ย
เลี้ยงง่ายครับกินเขากินให้กินมื้อละสองเวลา ตี 5กับบ่าย 2
อาหารเขาเป็นแบบใดเนี่ย
อาหารเป็นอาหารผสมครับอาหารผสมเองไหม
ผสม
เป็นห้ำมีพวกห้ำมีพวก ข้าวโพด นะฮะ ส่วนผสมเขา
โอ้แลน
เขาหวงลูกได้เนาะ
จากห่วงในอยู่แต่มันกับว่าถือว่าหายมันเป็นเขาผสมมาหาสายไหม มันบ่คือปลาอย่างแต่ก่อนน่ะปลานั่นตัวผู้ผู้ของไก่บ่ได้ออกลูกสิเขาไก่บ่ได้หรอก มันทางดังเลยเฮาเลยแหละ
ในของนี่ได้ใส่ น้ำมักน้ำหยังบ่
ใส่
บ่มี
อันนี้ก็มีแต่แกบกับน้ำมักและลาด
แต่ว่าบ่มีกินเนาะ
แม่น
ขี้บ่มีกิน
คอกนี้คือแห้งดีแท้
ของนี่มันขันบ่เล่นน้ำมันก็บ่นั่น ของนี่มันกัดจังซี่กัดจนขาดแล้วเฮาบ่เห็นจังซี่มันก็แทะทางใต้ก็บ่ได้ลาบพื้นแต่นั้นอาศัยไว้มันคือช่วงนี้ แรงแล้วสิเริ่มขุดนี่
เพิ่นเลี้ยงอย่างดีเลยพี่น้องเบิ่งกางมุ้งกันยุง
กลาง ปุ๊บ
<laughs> ยุงกัดบ่เลือกเนาะ
ครับ
กางมุ้งอย่างดี
ก็เหมือนอาศัยว่ายามหน้าเฮาเกี่ยวข้าวหน้าฝนของนี้มันก็ ปล่อยไว้
ลูกนี่มีตัวผู้ตัวแม่หลายปานใดเนี่ย
ผมนับมื้อนั้นว่าตัวผู้มันสิหลายกว่าตัวแม่แหละ
เด้
บ่ทันแน่ชัดว่าอย่างบ่นี่ก็3ตัวแม่ประมาณ3หรือ4ตัวนี่แหละ
อืม
จักเดือนแล้วนายลูกมัน
บ่ทันฮอดเดือนนะครับ
บ่ทันฮอดเดือน ท่าทางเขาสิหวงลูกอยู่
ครับอยากห่วงในอยู่แต่ว่ามันเลี้ยงลูกดีแม่
เออ
พอตายพอโตออก10โตก็ตายพอโต
อ๋อ ลูกบ่ตายพอตัวเลย หวงลูก
แต่ปีที่แล้วกับพระราชทานไป200กว่าโตนะ
อืม
ที่เลี้ยงให้เพิ่น
เพิ่นเอาไปให้ทางอื่นเลี้ยงอีก
ไปพระราชทานมันไหนราษฎรขอ
พระราชทาน อ๋อ
แถวผังนะตามเขตชายแดน
ลูกมื้อนี้เราบ่ได้ขายแม่นบ่
บ่ได้ขาย เขามีหน้าที่เลี้ยง
เอาไว้ไปแจก
แม่นครับพระราชทานเรา
เพิ่นสิพระราชทานต่อ เป็นหมูพระราชทานจากสมเด็จพระเทพเด้เนาะ
แม่น
มาให้เลี้ยงให้เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นเป็นศูนย์เรียนรู้
เพราะว่า เพิ่นก็ค่าหัวอาหารอิหยังเขา ออกเองเลยนะเขาแค่ดูแลซื่อ
อืม
ก็บ่ได้ยากอิหยังมากมายหมด
ตำนี้บ่ใช่ มีอะไรอีกไหม
มันได้แก็บใส่ก็มีแห้งครับช่วงนี้มันบ่ได้แก็บ้
โอ ย อู้ตัวนี้อ้วน
เขา
อ้วนอ้วน
นายอยากให้บอกพี่น้องเนี่ยถ้าเลี้ยงหมูจะสิ เลี้ยงง่ายบ่
แนะนำอยากแนะนำให้เลี้ยงบ่
แนะนำแน่
ครับแนะนำการเลี้ยงนะครับ
อ่า
หมูพวกนี้เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายกินง่ายครับคันเฮาบ่ให้อาหารกับเป็นพวกต้นกล้วยเป็นพวกผักตอกผักตบนี่ก็ได้ครับได้
อ่า
อืม
แต่คันเลี้ยงก็คือบ่อยากให้รับพื้นเนาะ
อ๋อ
ครับเพื่อน้ำมันมาจังซี่เพื่อมันแฉะจังซี่ก็ให้มันซึม
มัน อ๋อ
เดี๋ยวมันก็แห้งครับ 2-3 มื้อมันก็แห้ง
โอเค
น้ำมันก็จะซึมซึมลงไปเรื่อยๆเลี้ยงง่ายครับมื้อนี้ ผมก็ว่าซุมื้อคนก็เลี้ยงน้อยว่าขายดีเด้ มีเจ้าหนึงเห็นบ่เขาเลี้ยงในบ้านก็ได้ขายเลยครับ
อยู่นี่บ่ได้ขายเด้เนาะ
หมูป่าตัวนี้ผมบ่ได้ขาย แต่เขาเลี้ยงเขาก็สิเลี้ยงเป็นหมูกระโดนเป็นหมูป่าจังซั่นมันว่ามันก็
อยู่นี่ เออ
งานเทศกาลแม่ปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์จังซี่เขาก็หาซื้อกันเนาะ
เออบ้านเฮา
อันนี้เขาก็ถามหลายเพราะว่าเขา
เพิ่นสิเอิ้นหมูหลุมเลยเนาะ
หมูหลุมครับ เศษอาหารที่เขากินเหลือสิพวกเศษข้าวเศษหยังเขาก็ใส่ขู่ไว้ก็ยามนั้นก็ คันห้ำอ่อนมันแพงเขาก็เอาห้ำร่วมมันก็สิถือลงมานี่ก็คุกๆๆผสมให้มันกินง่ายง่าย
กินมื้อละจักเวลา
สองเวลาครับ
อ๋อ
ต่อกับแรง
จัมโบ้แฮง
แต่เขาสิหูเวลาได้นี่คันเกินปั๊บห้องหาเลยแล้ว
ถ้าถึงเวลาบ่ได้กินห้องเลย
ห้องคู่ใส่กัน
แหม ก็แต่ได้ยินเสียง
ยังไงเนาะ
ข้ามไปฝั่งพุ่นละแหม
อ่า
โดด
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนายเด้อที่ให้ความรู้เรื่องหมูหลุมเฮามื้อนี้
ครับผมครับครับ
สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ
ก็ มื้อนี้ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนานำแน่ ซอยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นำเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณครับ